เป็นไปได้ไหมว่าเงินมาจากกสทช.ใครก็ไม่รู้ล่ะในกสทช.นั่นน่ะให้คนเอาเงินสดมาให้คุณทวีวัฒน์ แล้วก็บังเอิญขึ้นลิฟต์ ผิดข้างไปขึ้นไอ้ลิฟต์ที่มันเป็นชั้นคู่
ค่ะ
เสร็จแล้วด้วยเหตุอะไร ถึงเอา กล่องเงินดังกล่าวไปโยนไว้หน้าถังขยะ
ทีดิฉันก็นึกเล่นๆนะว่าเหมือนในตอนที่ตึกสตงมันถล่มอ่ะ สตงเนี่ยตรวจแต่คนอื่นอ่ะแต่ไม่มีใครตรวจสอบเขาได้ ดิฉันก็เลยว่าแผ่นดินเนี่ยก็ตรวจสอบ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินด้วยตัวเองด้วยการทำให้แผ่นดินไหวในกรณีนี้อาจจะวิบากกรรมก็ได้นะคนที่ทำอาจจะรู้สึกชิวๆอ่ะถึงได้เอาซองหักภาษีหน้าที่จ่ายใส่ลงมาด้วยเพราะไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
ไม่ต้องส่งแยกไหนๆจะไปที่เดียวกันก็เลยใส่ไปด้วยกันถ้างั้นก็ต้องไปสอบดูว่าใครเป็นคนส่งซองนั้นซองนี้มาจากไหน
ซองหักภาษีหน้าที่จ่ายจากกสทช.มันก็ต้องเป็นคนในกสทช.ใครเป็นคนมีหน้าที่เอาซองที่เป็นภาษีการหักภาษีหน้าที่จ่ายมาจ่ายให้กับอนุกรรมการแล้วถ้ายิ่งเห็นจากกล้องว่ามีใครเอามาให้เป็นเด็กในกสทช.ไหม หรือเขาอาจจะจ้างแกร็บมามันเป็นเพียงประเด็นที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้มีการตรวจสอบต่อ